แล้ว
ข้าคือชะตาที่มิอาจหลีกเลี่ยง
ก็คือ ไอ ไอออนแมน
ใช่คือ นี่คือเจ๊ไฟแห่งเมืองเจซี่ คือเจ๊ไฟแห่งเมืองสิงเสยอย่างเปาอะ ผมคือนายพลเจ๊กส่งไก่อะมาส่งไก่ในเมืองเจียงอะ ผมมาทำการขายไก่ที่เมืองเจียงอะแต่ไม่มีไก่ให้ขายแล้วเพราะไก่มันพักไปกราบนั่งทวงปีหาเสีย
ก็จับตา
อืม เอาไก่มาขายเอาไก่มาขายแต่โดนน้ำท่วมไปเลยไม่มีไก่มาขายมันเหนื่อยวะ
สำเนียงคนละทาง
ทำไมมันเหนื่อยวะ
สำเนียงไม่เหมือนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเหนื่อยวะเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ย สงสัยอยู่สุพรรณนานไปหน่อย ก็ว่าอยู่สุพรรณนานไปหน่อยอ่ะมันก็เลยติดสังเนียงสุพรรณบุรีมา อืม นาใช่ป่ะแอนนาแอนนาชวนชื่น
เดี๋ยวนี้มันแสดงตลกหรือเปล่า
ตอนนี้แกทำคลิปที่ลง TikTok ไงผมดูอยู่ ผมเลยจำได้ไง
เหรอ
วันนี้มาทำไก่หมกควักไง หมกอะไรนะหมกควักหมกควัก หมกควักหมกควักคืออะไรวะเตี่ย หมกขวดไงไก่ใส่ขวดเสียบกับขวดไงหมกขวด ไก่หมกขวด คิดถึงวะ วัยเด็กวะทำไมวัยเด็กเรามีความสุขจังวะ
อืมตอนโตมาต้องมีภาระอืม
มาทำเมียก็ไม่มีทำไมภาระรู้สึกภาระมันเยอะจังเลย
Engaging the enemies. Enemy down.
เดี๋ยวเจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกี่ยวแล้ววะ มันเป็น สีแดงแดงจะไว้ใจได้กาน้ำปากแดง
ต่อเป็นเพลงได้เรื่อยๆเลยเนาะเออ
ๆได้ได้หมดเลย <laughs> ได้หมดทุกอย่าง
ดินสอ
อืม เสียไหม นี่มันเสียไหม บินหนึ่งผมไม่ใช่บินหนึ่งผมชื่อนายเจษฎาสังกลิบุตร
อืม
พูดอีกทีเขาไม่เหมือนเดิม
เจษฎาสังการิบุตร
<laughs> เจษฎาสังกลิบุตร ชื่อใครวะ เฮ้ยนี่มันมีคองยิงในเมืองฟางอ่ะคองเจียงกลับมาแล้วคองเจียงกลับมาแล้วอ่ะ แอแบ็กมาแกกมังฮอมังสางปองมังได้ยังไงอ่ะ มาแกกอ่ะ แบ็กมาแกกมังขายามาเหี่ยวยา มันกำลังมาเมืองแสนดำนะ มันจะอันตรายเกินไปมุ้ย เฮ้ยเมืองฟ้าไม่มีคนเฉยวะ เชื่อ เฮ้ยเมืองฟ้าไม่มีคนเลยคือ
มาร์เก็ตมาแล้ว
เฮีย มึงบอกว่าไม่มีคนเลยมึงจู่ๆมึงโผล่มาได้ไงเนี่ยฮะ
The airdrop is coming.
เนี่ยคนจริงแล้วเนี่ยชื่อเนี่ยมันชื่อเกาหลีนะเนี่ย นี่ชื่อเกาหลีนะเนี่ย จิมูนีมิกามันยาเชนิงาเช Oh my every time
Enemy is near.
everything
ไปไหนเบอร์สอง
ไหนละมาร์คมาสองมาร์กเนี่ยอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวนะเจ๊เบอร์สองเหรอ
Enemy is near.
เจ๊เบอร์สามนี่หว่า
อยู่เบอร์สองแหละ
Engaging the enemies. Engaging zombies.
ยิงมันสู้สู้ยิงมันสู้สู้ยิงมันสู้สู้ มาก็ ไม่เห็น
ยัง
อ๋อ ไปดิ ล็อกเป้าก่อนดิล็อกเป้าให้ได้ก่อนดิ
ในบ้านมีในบ้านในบ้านในบ้าน
มันยิงออกมันวิ่งออกทะลุหลังบ้านไปแล้วมันวิ่งทะลุหลังบ้านไปแล้ว สวย
Need backup. I'm hurt. Enemy is near.
ตรงไหน
The airdrop is coming.
ผมยิงไล่อยู่ผมยิงไล่อยู่ผมยิงไล่มันอยู่ มันวิ่งมาบ้านนี้นะ
บ้านไหน
บ้านนะบ้านหลังบ้านข้างหลังบ้านสองชั้นข้างหลัง
อ๋อนี่
มันเจอ snipe ผมยัดหัวไปหนึ่งเม็ดมันหยุดยิงเลยว่ะปืนมันตกเลยมั้งสงสัยใจอะเฮ้ยมันขับรถหนี มันขับรถหนี เฮ้ยมันกำลังไปเก็บศพเพื่อนมันดักเลยดักเลยกระโดดขึ้นรถเหมือนผมทำอ่ะใครทำได้บ้างอ่ะให้รถมันชนทีนึงแล้วกดโดดขึ้นรถไปเลย กดนั่งให้ทันอ่ะ กดปุ่มนั่งให้ทัน
ขึ้นไม่ทันว่ะ
ให้มันชนไปเลยแล้วเรากดปุ่มนั่งอ่ะมันจะขึ้นรถ อัตโนมัติ
Enemy vehicle is nearly done for.
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว ไม่ทันละ
เฮ้ยมันจอดรถ มันจอดหรือว่ามันจอดหรือว่ามันขับรถไปไกลแล้ววะ
ไม่มันจอด นู่นอยู่นู่นมันจอดรถเฮ้ยใช่ไหมวะ
เฮ้ยเอาเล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 ยเอาให้ตายเอาให้ได้เอาให้ได้
แต่นั่ง
Reloading, cover me.
ตายป่ะตายป่ะตายยังตายยัง
The airdrop is coming. We can land here.
มาทางแยกนี่ว่ะ เฮีย เอ้ามันหายไม่อยู่แล้วเหลือเจไปไหนวะ มันไปแล้วอะ
Enemy vehicle is nearly done for.
อะไรวะ
I'm hurt!
เอาเฮ้ย
เอายิงตรงไหนวะน่ะ
Engaging zombies.
เจ๊ มีใครล้างแค้นให้ตัวตรงเจมีคนล้างแค้นให้ตัวตรงเจยัง
Eliminated. Changing mag, cover me!
โอเค สวย อ๋อนี่เห็นแล้วแล้ว NW
The airdrop is coming.
ไม่ได้ละอยู่ใต้ตีนผม
Changing mag, cover me.
เดี๋ยวมันก็ต้องมาเก็บ แท็กเพื่อนมันไอ้ศพตรงเนี้
Half of the teams are eliminated.
ย
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. Return to the battle. The safe zone is collapsing.
ปืนใหม่อยู่ไหนวะ airdrop ก็นานตกที่โอ้ยโอ้ตกแล้วนี่หว่า
ไม่มีไม่มี
แล้วนี่เป็นบนหลังคา
Enemy is near.
อะไรวะ
Watch out. K9 unit incoming.
Engaging the enemy. The airdrop is reloading.
Is coming.
Cover me.
Cover me.
Engaging zombies. Reloading.
The revived flight will arrive in 1 minute.
น้องโบ้
Airdrop has been delivered.
เออไปเอา airdrop ก่อนแล้วกัน เฮ้ย สองคนว่ะ ตีหนึ่งเลยนี่หว่า
ฮะ ฮะตีหนึ่งเลยเหรอ
อยู่บนเขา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 
เขาตรงไหน
Cover me. Reloading.
เขาตรงผมปะ
นู่นเขานู่น
เขาหนูเลยเหรอ
Enemy down.
อยู่นี่อยู่นี่
Exploration begins. Been killed. The dog tags and help them return to the battle.
มันตีหนึ่งเลยนั่นน่ะ
Airdrop.
The airdrop is coming. Oh. Reloading. Cover me.
ดาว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 
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งหายหมดนะอย่าเพิ่งนะไปเก็บ airdrop ก่อนไม่ไหวห่วง airdrop
Ready for upgrade.
แม่งตายยังวะ
Dog tags have been scanned successfully.
เจซ้ำตายยังอ่ะเจซ้ำมันตายยัง ตรงเนี้ย
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
ซ้ำเลย ซ้ำเลยเดี๋ยวก็ตายละผมโดนผมยิง snipe ไปขนาดนั้นต้องตายอยู่แล้ว อะเดี๋ยวปะ เอ๊ะระวัง
Exploration begins.
อยู่หลังเจ๊ อยู่หลังเจ๊หมดอะไรละหลังเจ๊ตัวนึงเนี่ยโอ้โหบนหัวเจ๊เลยเนี่ย เจ๊
The revived flight will arrive in 1
บนหัวเจ๊มันอยู่บน หิน
Need backup.
วิ่งขึ้นมาทำไมดิ <laughs> วิ่งขึ้นมาทำไม คุณกรณ์คุณกรณ์ต้องเจ๊ คุณกรณ์สันเลยสันเลยมันตายแล้วมันโลแล้วมันโลแล้วมันโลจัดเลย จัดเลย สวย โอ้โห ผมนี่คุณพ่อคุณแม่ sniper ไอ้เหี้ย snipe 300 เมตรเนี่ยไอ้3 กิโลเนี่ย ไม่ใช่ 300 เมตร
Your teammate has scanned your dog tags.
แต่ 3 กิโล
Wait for the revived flight.
ไอ้เหี้ยยิงมาแม่งตั้งแต่บ้านเจแมนไอ้เหี้ย snipe ยิงแต่เขาฝั่งนู้นนะเขาฝั่งนี้
Chip terminal is almost ready.
มันน็อกมันน็อกนะมันน็อก มันน็อกนะเมื่อกี้มันน็อกนะ มันยังไม่ตายมันน็อก
ไม่ตายมันจะไม่ตายไอ้ตัวนั้นที่ผมยิงล้มมันยังไม่ขึ้นชื่อว่าตายเลยคุณกรณ์อีตัวผู้หญิงหัวแดงอ่ะอีตัวสีแดงอ่ะ
Ready for upgrade.
ยังขึ้นมาตายเลยแสดงว่ามันชุบเพื่อนทันเมื่อกี้ จะด่าว่าช็อตนั้นผมปืน
อืม
snipe ผมมันทีละนัดไงคุณ กรณ์
The airdrop is coming.
สีทอง
We can land here.
Airdrop incoming.
อะไรนะ
ตอนที่ทอง
We can land here.
ตอนที่สีทอง
อะไรทอง
ก่อนเลยป่ะ กล้ามอ่ะกล้ามอ่ะเปิดกล้ามอ่ะกล้ามทองอ่ะ
อ๋อ
Airdrop has been delivered.
โอ้ยแต่ผมไม่เล่นหรอกนะเปิดกล้ามอ่ะ
เฮ้ย มีคนเฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วอ๋อไม่ใช่
อยู่ไหนไง เก็บเลยครับ กล่องโอ้โหกล่องนี้ผมบอกเลยนะใครเก็บกล่องนี้คือแบบฟู จัดอ่ะเนี่ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
Five teams. The last revived flight will arrive.
เดี๋ยว อ้าวตายอ้าวหมดแล้วหมดทีมแล้วหมดทีมแล้ว เนี่ย
ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่
มันตายเลยนะคุณกรณ์
ไม่ใช่มีแดง เดี๋ยวเรียกแม็กเทนแม็กเทน
มันตายเลยนะมันตายเลยนะมันตายเลยนะ
ใครจะเล่นแม็กเทน
เฮ้ยเดี๋ยวรถถังข้างล่างมันมีเจ้าของนี่หว่า มีอยู่วะ อ๋อไม่ใช่น้องคันนู้นคันนู้นคันนู้น บน500 เมตรได้ป่ะเจ๊ไหนเจ๊ โอ้โหกล่องเต็มไปหมดเลยเก็บเอาเลย ฝั่งนู้นก็มีกล่องนะไอ้กล่องฝั่งนู้นอ่ะ อุ๊ยโอ้โหคุณกรณ์จัดปะ
อะไรอ่ะ
ตีฮอลำนั้นอ่ะผมหมั่นเขี้ยวอ่ะ ยา400 เมตรผมยิงโดนนะเอาปะ
Exploration begins.
ตามสบายเลย
แต่ไม่รู้จะตายปะนะ ลำไหนไอ้ลำไหนอะ mark ที่ mark ข้างหน้าผมเนี่ยนะ อ๋อโถู ก็นึกว่าในวง
รถถังเลย
กระสุนใน airdrop บานแล้วนะกระสุนใน airdrop บานแล้วนะ นี่ไหนวะ เออ ถังอยู่นี่โอเค200 เมตร เฮ้ยตัวมีตัวในบ้านนี้มีตัวในบ้านนี้ เฮ้ยใครยิงรถถังดีใครมีรถเป้ายิงรถถังดีรถถังจะระเบิดแล้ว
อยู่ไหนอะ
นี่ไง ใครก็ได้ยิงที น่าบ้าคุณก็เห็นเปล่า
ล็อกเป้ามันมองไม่เห็นเลย
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
The airdrop is coming. Roger that.
ขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
Enemy is near.
ได้ยิงที
Chip terminal is almost ready.
Reloading.
Airdrop has been delivered.
ไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ยในแมปก็เห็นนะ ระยะมันได้แค่ระยะแค่150 เมตรพี่
The safe zone is collapsing.
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่รถถังมันจะระเบิดแล้วนะทำไมมันไม่ระเบิดสักทีวะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงมาลงมาลงมาลง
Be careful.
ยิงแม่งเลย
Is active.
ลงแล้วลงแล้วลงหัวลงหัว
Exploration begins. Only two teams left.
หุ่นน้ำคุยไร
Getting close to victory.
บ้านล่างมีนะบ้านล่างนี้มีนะมันแอบอยู่บ้านมันแอบในบ้านล่างตัวหนึ่งตอนผมเอาใช้สไนสั่งมาสั่งผมเห็นอยู่ ผมยิงทักทายมันเป็นเม็ดหนึ่งมันแอบเข้ามาในบ้านเลย
หอมาหอมาหอมามาชาร์จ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 
มามา โอเค โดนไปโดนไปดิ โดนไปเลยโดนไป
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
แน่จริงก็ลอง ไปไหนวะ
Have a
โดนมาทำไมเนี่ยโดนมาทำไมเนี่ย โดนมาทำไมอ่ะ ล้มในระยะไอ้นี่300 เมตร14ไอ้30 คน แม่งชอบอ่ะ sniper บ้างไง โคตรมันเลย